And we're caroling through the night. And this Christmas will be a very special Christmas for me.
เล่นต่อกันไหม
ฮะ
เล่นไง
มันต้องไปทางนี้ทางนี้
โหอย่างเทพเลย ร้อน
บอลลูนบอลลูน
อะไร
ดูไง
มีเสาอยู่ตรงนี้นี่น้องออม
เหรอ
ออมทางนี้ เสานั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้องยอหรอกนั่งไปงั้นแหละ มานี่ออม
โอ้โห
ขึ้นได้เหรอมันสูงนะ เดินมาดูก่อน
มันจะไป มันจะไม่อันนั้นนะโนจ้า
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อน
อ่ามาเติมพลังก่อน
อันไหนได้อ่าไป ไปทางนู้นทางนู้น ข้างหลัง
พลังก่อน พลังก่อนพี่
มันจะขึ้นได้เหรอ
อย่าไปขึ้นตรงนั้นขึ้นไม่ได้
โก ไปที่เดิม ขึ้นให้มันได้นะ มันเปื้อนตีนแล้วนะขึ้นรถได้ไง
ลิปปิโก อาร์เอ็ม
ชนหัวกันเลย ไปไหน ไปไหน
กองพนักงานกองทะเบียนฟาร์ม
ดูก่อนรอก่อนรอแม่ก่อน
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่เข้ามาใน กองทะเบียนฟาร์ม ซึ่งดำเนินงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนครตะวันออก
เขาไม่ตามไปลูก
บริหารงานโดย
ปล่อยมัน
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง คริสต์มาสต่อด้วยปีใหม่ นะครับปีสองพันห้าร้อย ครับกองประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนต่างๆที่อยู่ภายในกองทะเบียนฟาร์มของเรา นะครับเพื่อให้ นักท่องเที่ยวนะครับที่ กำลังท่องเที่ยวอยู่ภายในกองทะเบียนฟาร์มนั้นนะครับได้ทราบถึงนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในกองทะเบียน
เห็นปลาไหม
ครับก็เริ่มด้วยนะครับสวน สไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นสวน ที่สวยงามนะครับรังสรรค์งานออกมาในสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปเที่ยวชมนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ กันได้นะครับโดยพื้นนั้นนะครับก็จะเป็นพื้นทรายสีขาวสะอาดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะครับเดินเพื่อเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ในส่วนของคุณหนูคุณน้องนะครับที่จะไปนั่งเล่นก่อกองทรายสีขาวๆนั้นนะครับก็ขอความกรุณาผู้ปกครองนะครับ อบอกน้องๆนะครับว่า
เออ
จะปล่อยทำไมก็ถือไว้เฉย
ดึงไม้ไว้
มันไม่กินไม้หรอก
เอานี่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 จับไปครับ อย่าอย่าซื้อให้ม้าซื้อให้ม้าซื้อ คุณบอกจะเอาหญ้า
ไม่ซื้อแล้วห้ามซื้อ
ทีนี้ไม่ซื้อให้แล้ว ซื้อแล้วไม่
ระวังตกน้ำ นี่ทางนี้ทางนี้ ไปทางนี้
กี่ขวดเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปกี่ขวดสามขวดได้เหรอ
นี่
กินอะไรก็ต้องไม่ต้องลูกจิ๋วแล้วนะ กินอะไรเลยอ่ะ
ซื้อหายไปอ่ะ
นี่ เฮ้ยระวัง ไหนอะตังกับย่านี่
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ ระวัง
เทใส่หมดนะ ค่อยๆโรยๆ
ไม่สีกว่าเว้ย
มาทางนี้
นู่น ไปน้ำล้างน้ำเลยไฟ เทหมดเลยนะ
ช้าๆเบาๆ
โอ้โห ให้ตัวอื่น ให้ตัวอื่นมั่ง
พ่ออย่าให้ทีเดียวหมดนะ ค่อยๆเท ค่อยๆเท
โรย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 นิดหน่อย พอ เฮ้ย ดูเขาทำนั่นนะ โอ้ยหมดแล้ว
แต่นี้เขาใส่
แม้เวลาจะลบเลือน ทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ฉันใจจนหัวใจ จำเรื่องราวของเธอ แม้จะทรมาน ที่ต้องห่างที่แสนไกล แต่ฉันยัง